แกก็มีเมย์อยู่แล้วอะ แล้วแกยังจะไปยุ่งกับหมอพีมเขาทำไมวะ
พีม พีมเกี่ยวอะไรวะ
อ๋อ ก็ฉันเห็นแกไปหาหมอพรีมที่คอนโดเขาอะ ฉันก็เลยเอาเรื่องนี้ไปคุยกับเมย์ แล้วแกคิดว่าเรื่องแบบนี้เมย์จะไม่คิดมากหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอนโด อะไรวะ อ๋อ เฮ้ย คือฉันไปส่งโชน โชนกับพีมอยู่คอนโดเดียวกัน
อ๋อก็ ก็ฉันไม่รู้นี่หว่า
ก็ไม่รู้ก็ถามอยู่วะ
ก็เมย์มันเคยพูดนะว่าแกกับพีมชอบอยู่ด้วยกันน่ะ
เฮ้ย ไปกันใหญ่แล้วพวกแกไปกันใหญ่แล้วเว้ย ทำไมมีอะไรไม่ถามฉันก่อนน่ะ
เออ ขอโทษ
คงเพราะฉันมั้งมัน อาจจะดูเลยเถิดไปอะ แต่มันไม่มีอะไรนะเว้ย